ทรัพย์ไปพันคนป่านนี้วิ่งมาหาผมหมดแล้ว นะครับโอเคนี่มันแล้วแล้วไปแต่ตอนนี้ ถ้าจะปรับต้องปรับใหญ่ โดยมีแนวคิดว่า สมมุติว่า ไม่ต้องคำนึงถึงเวลา เป็นผมเนี่ยไม่ต้องคำนึงถึงเวลา
ไม่ ไม่ต้องคำนึงว่าเหลือเวลาอีกแค่แปดเดือนเก้าเดือนไม่ต้อง
ไม่ต้อง เอาปัญหาใหญ่ที่ประเทศเผชิญ นะครับและต้องเรียกผมมีงานสองงานคือคันเป็นรัฐบาลเนี่ยมีงานสองงาน งานประจำคืองานที่เราเรียกว่างานรูทีนทั่วไปนะครับสองงานการเมือง ทั้งสองงานเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและได้รับความนิยมตอบแทนเมื่อคุณทำไป คุณต้องสร้างระบบ นะฮะของคุณเองคณะรัฐมนตรี ที่มีความซื่อสัตย์เสียสละ มีประสิทธิภาพ และ เพื่อประชาชนหมายความว่านโยบายเพื่อประชาชนทั้งหมดเลย คุณกล้าไหมที่คุณจะ เอาประเด็นใหญ่ๆมาเนี่ยมีรัฐมนตรีคลังไหม ถ้าคุณโฆสิตเป็นรัฐมนตรีคลังถามคุณโฆสิตดิ คุณกล้าออกภาษีทรัพย์สินไหม ผมจะบอกสนช สนชนี่ต้องเป็นคนของคุณด้วยนะคุณตั้งขึ้นมาเนี่ยเวลารัฐประหารเนี่ยเพราะคุณต้องให้เขาออกกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาประเทศ นะฮะประเทศมันมีข้อบกพร่องไง เพราะนั้นต้องให้เขาออกกฎหมายสนับสนุนการทำงานของคุณ
ครับ
นะครับไอ้นี่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันไปด้วยกันได้หรือเปล่าตอนนี้ เพราะว่าสนชหลายคนก็โจมตีรัฐ